หน้านี้หน้านี้มีตัวอะไรบ้างบอกพ่อสิ มีตัวอะไรบ้าง
แข ตัวหิน
สารสี
ตัวถี ดิง
ลอลิง
งงโอกโด
ฮอระฮุตะตู
อ่าง
ออ่าง หอ
หี
หอหีบ
ดาดา
สอสลา
ดำได
ฮะ
ดำได
ออ่างไงคะแล้วรอจุฬาอยู่ไหนรอจุฬา
อืมดาอ่างดำได
ออ่างอาบน้ำลูก
ค่ะ อ๋อรอจุฬาอยู่ไหนคะ
ดอ่างดำได
ออ่างไม่ทำอะไรเอาอ่างไว้อาบน้ำแล้วรอจุฬาอยู่ไหน รอจุฬา
อ่างน้ำพู
รอจุฬาอยู่ไหนคะ
มีก็ปั๊ม
อ่า
ก็ปั๊มเปล่า
เอาขาออกมา รอจุฬาอยู่ไหนคะน้องไอ
อืม
อ่าเยี่ยมมากแล้วหน้านี้หน้านี้มีตัวอะไรบ้างหน้านี้มีชี้ดิ ไหนชี้ที่มีตัวอะไรบ้าง
บะพัน
พอฟัน
บะพัน
พอพาน
ขิงบะผา
พอพึ่ง พอฝา
บะสะเปา
พอตะเภา
โน โนดี
เราเรือ
มามา
มามะ
ดาดา
ยอยักษ์เยี่ยมมาก หน้าต่อไป มีตัวอะไรบ้างคะ
ที่มี
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้มตัวอะไรดี ให้จิ้มตัวอะไร
หมู จีหมูจีจี
อันนั้นนอนหนูเหรอ
จีจี
นั่งหนูนั่งเหรอ นอนหนูนั่งสมาธิเหรอ
หนูน้ำจี
นอนี่นออะไร
วันนี้น้ำจี
นอนนี้นอนนี้นั่งสมาธิมีใครอีก
หนูจีจี
อ่านอนหนูจี๊ดจี๊ดมีใครอีก
มีหู
หืม
มีหู
อ่ามีตัวอะไรอีก ตอเต่าอยู่ไหนตอเต่า
ไม่มีนอนแบบเผย
ตอเต่าร้อนแบบปุ๋ยเลยเหรอ
ฉลาดจริงๆ
หาหน่อย โซ่
ซอโซ่อยู่ไหน เก่งมาก
ฆอระฆัง ขอถาม ที่ไหน
คอระฆังอยู่ไหน
ตัวถาม
ไม่ใช่ถอฐาน
เขาบอกว่าขอถามค่ะน้องไอขา
ขอถามเขาถามคอระฆังอยู่ไหน
ขอถามขอระฆังอยู่ที่ไหน
คอระฆัง อยู่ที่ไหน หรือเปลี่ยนหน้า ไม่นั่งเหนียง
ไม่เสือ
มามา ลองอีกครั้งนะแหวนอยู่ไหน
หน่อย แหวน
เย่ ฉลาดจริงๆ
กด
เสืออยู่ไหน เย่
ช่วยกันหาหน่อย ฟัน
ฟันฟันฟัน เย่
กด
ลาก่อน บาย
มือไอไปโดนที่ปิดอะค่ะไอ
อืม